สวัสดีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะคะ
ครับ
มาให้กำลังใจ เจ๊มาให้กำลังใจ จริงๆอ่ะเจ๊คิดทีแรกอ่ะเจ๊ยังว่ามันจะเลื่อนการเลือกตั้งนะก็ถึงบอกให้ประชาชนเตรียมความพร้อมจำได้ไหม
เออเออ เออยังคิดว่ามันจะเอาสงครามมาปั่นอยู่เลยอืม
เออ ใช่แล้วแล้วก็คิดว่ามันจะสร้างสถานการณ์ ทีนี้อ่ะพอพอผ่านการเลือกตั้งเข้าคูหาเนี่ย เจ๊ก็คิดว่า มันจะต้องเป็นโมฆะหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเรามองด้วยตาเนื้อเนี่ย
อืม
เพื่อไทยมาแน่นอน ถูกไหม
เออ
เออ เพราะว่าอย่างอย่างอย่างสายณัฐณัฐวุฒิเนี่ย เขาก็ปราศัยบอกประชาชนเสื้อแดงมากันเอ่ออุ่นหนาฝาคั่งว่าเขาก็ฟ้องว่าเนี่ยทักษิณถูกกระทำอย่างนี้อย่างนี้เพื่อไทยถูกกระทำอย่างนี้ ซึ่งประชาชนก็ตอบรับ แล้วก็วันที่ปราศัยที่กรุงเทพครั้งสุดท้ายน่ะ วันนั้นน่ะ ณัฐวุฒิก็เออคือคือมันจะจารึกเป็นประวัติศาสตร์เลยนะว่า
อืม
เอ่อถูกกระทำยังไงอะไรยังไง แล้ววันนั้นนะไอ้หอยน่ะมันหวั่นไหวมากเลยนะ เมื่อวันที่หกอ่ะ
ครับ
ภายในรายงานมาว่ามันหวั่นไหวมากเลย มันถึงได้เรียกไอ้อนุทินเข้าพบแล้วก็ไปตบไหล่
อ๋อ
มันคงจะกระซิบว่ามึงสู้ให้ชนะนะเว้ยถ้ามึงสู้ไม่ชนะเนี่ยกูก็ช่วยเหลืออะไรมึงไม่ได้แล้ว
เออ
อืม ก็มันมันน่าจะหวั่นไหวมากอะวันนั้นน่ะ เพราะเพราะมันก็เดาเดาทางคนไทยไม่ถูกแต่แต่มันก็ เออ ซื้อเสียงคือเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว แต่พอมาเห็นกลุ่มของคนเสื้อแดงกลุ่มของทางฝ่ายประชาธิปไตยอ่ะมันก็อดหวั่นไหวไม่ได้ อืมทีนี้ ประชาชนก็น่าสงสารนะพูดถึงอ่ะ
อืม
ถ้า ถ้าเป็นอย่างเราเราเนี่ย เราก็จะต่อต้านนะ ต่อต้านทั้งคลิปจำได้ไหมคลิปคลิปประกาศศักดา
อ่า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 จำได้จำได้เออเจ้านายไม่เอาแดง
เขาไม่เอาแดง เออ คลิปประกาศศักดาเนี่ยเออมันบอกว่าไม่เอาแดง ประชาชนจะรู้ไหมว่าในความหมายของคำว่าไม่เอาแดงเนี่ย คือหมายถึงไม่เอาประชาชน เข้าใจตรงนี้ไหม
อืมอืม
คือคือถ้ามองมองอย่างพวกเรามองด้วยตาเนื้อเนี่ย เสื้อแดงคือประชาชน ไม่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 ใช่ความหมายอะไรเลย
อืม
ถ้าถ้าประชาชนตอบกลับ แล้วก็รู้สักนิดนึงว่าคำว่าไม่เอาแดงเนี่ย หมายถึงไม่เอาประชาชนเนี่ย ก็จะย้อนสอนเข้าไป แต่ปรากฏว่าประชาชนก็ยังไม่รู้ถึงผลที่สะท้อนออกมา เข้าเข้าใจตรงนี้ไหมคะ
ครับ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 
อืมนั่นแหละก็คือคืออยากจะมาบอกว่า ให้กำลังใจ ประชาชนให้กำลังใจฝ่ายประชาธิปไตยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันคือลมหายใจระยะสุดท้ายของชายแก่บ้ากามคนหนึ่งที่จะแสดงศักยภาพ อดทนกันอีกสักนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวอะไรจะดีขึ้นเพราะ เจ๊จำคำพูดของเอ่อท่านสมัครสุนทรเวชว่า คุณรู้ไหม คนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยดวงมันซวยสุดๆคนที่ดวงซวยสุดๆเนี่ยก็จะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จำได้ไหมคะตอนที่ท่านสมัครตอนที่ท่านสมัครขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยท่านออกมาพูดแบบนี้เลยว่าคนที่ดวงซวยสุดๆเนี่ยคือคนที่จะได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
จะถูกด่าถูกว่าถูกกระทืบถูกถูกถูกทำทุกอย่างถูกด้อยค่าซึ่งเราก็สังเกตอย่างนั้นมาตลอดว่าเออจริงเนาะสมัยเออเจ๊รู้รู้รู้ความการเมืองตั้งแต่ คือเปรม เปรมก็ถูกด่าถูกกระแทกกระทั้นแล้วก็จะมาชวนหลีกภัยทุกคนก็ถูกด่าทุกคนจะถูกด่าด่าด่ามาหมด
เออ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็จะถูกด่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่เบื่อง่ายถ้าทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็จะด่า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 แล้วเดี๋ยวคอยดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยแย่มาก
อืม
แย่สุดๆเออแล้วเอาไอ้หนูมาแบบเนี้ยทุกคนหวั่นไหว ทุกคนหวั่นไหว เราคุยกันในกลุ่มแม่ค้าเนี่ยก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราก็คุยกันว่าคือเรารู้แล้วล่ะว่าไอ้หนูเนี่ยถูกวางตัวมาแน่นอนเราก็ถาม ถามทุกสายเลยที่ที่อยู่ที่อยู่ในเขตที่ซื้อเสียงไม่ได้เนี่ยอืมเขาก็บอกว่าเอ้าเราก็ไปช่วยกันสิเลือกพรรคไหนก็ได้กันไม่ให้มันมาแต่เรารู้ว่าเพื่อนเราคนนี้เขาเชียร์พรรคส้มไอ้เราก็เชียร์พรรคแดงเราก็ไม่เราก็ไม่กล้าคุยกันมากก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราก็รักใครรักมันเออนั่นกันไปเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเออเสร็จแล้วคือคือเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้หนูเนี่ยต้องมาแน่นอนประชาชนทุกคนรู้หมด
อืม
ก็ก็เตรียมตัวกันว่า เอาเถอะบอกได้เลยว่ามึงค้าขายลำบากแน่ มึงค้าขายลำบากแน่อ๋อแล้วเดี๋ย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 วพูดเรื่องนี้ก่อนว่าเอ่อถามว่าอ่างทองซื้อเสียงเท่าไหร่อ่างทองน่ะ ได้สามร้อยสองร้อยอ่างทองนี่ รู้สึกแย่นะสู้สุพรรณไม่ได้
อืม
สุพรรณได้คนละพัน
โอ้
สุพรรณได้เน็ตเน็ตเลยคนละพันและเป็นเรื่องจริงสุพรรณได้คนละพันเพราะว่าน้องที่เขาอยู่สุพรรณที่ขายของด้วยกันเนี่ย เมื่อเช้าเขาก็มาลอยหน้าลอยตาว่าเขาได้มาพันหนึ่งมันบอกมันบอกว่าถ้าพรรคอื่นจ่ายพันห้ามันก็จ่ายพันห้าแต่ปรากฏว่าสุพรรณลงมติว่าให้คนละพันหนูเลยได้มาคนละพันหนูเลยบอกชิบหายโง่กันทั้งจังหวัดนะพวกมึงเนี่ยมึงโง่จริงๆเมื่อเช้าก็แบบเกือบหลุดน่ะคือด่าน้องนั้นไป คือ พอมาตั้งสติได้ก็อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือตอนนี้เงินพันเขาก็ต้องคว้าไว้อะเนาะด้วยความด้วยความต้องการอยู่รอดของตัวเองแต่ว่าด้วยศักยภาพของคนไทยเนี่ยทำไมไม่รับเงินแล้วก็ไปกาให้คนที่เราชอบเราก็ยังคิดอยู่อย่างนี้นะแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาบอกมาว่าเจ๊หนูจะไม่กาให้เขาได้ยังไงพอเขารับเงินแล้วเขาเอาชายชุดดำมาข่มขู่
อืม เหรอ
ชัดไหม
อ๋อมีแผนกข่มขู่ด้วย
ตาม ใช่ตามต่างจังหวัดน่ะตามต่างจังหวัดไกลปืนเที่ยงอ่ะถ้ามึงไม่ลงให้กูชายชุดดังโลชายชุดดำลงพลึบ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าลงไม่ลงให้
เลย
เพราะว่าเข้าคูหาได้คนเดียว
นี่คือความจริงชุดดำเข้าข่มขู่เลย เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
เป็นการเลือกตั้งที่อุบาทมากแล้วถามว่าต่างประเทศเขาจะรู้ไหมเขารู้
อืม
แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ใช่เสื่อมเฉพาะอนุทินหรือเพราะคนซื้อเสียงแต่มันเสื่อมไปถึงไอ้หอยด้วย ถ้าเรามองดีๆมันมันเสื่อมไปถึงไอ้หอยด้วยเพราะนั้นถ้าทุกคนจะสงสารเพื่อไทยสงสารทักษิณหรือสงสารใครก็แล้วแต่ที่ถูกปล้นอำนาจไปหันมามองตัวเองสงสารตัวเองก่อน
อืม
สงสารประชาชนก่อน
อืม
ทักษิณออกมาเดี๋ยวเขาก็มีเงินบินเที่ยวรอบโลก ยศชนันเขาก็มีเงินคือทุกคนที่เขาเล่นการเมืองเนี่ยเขามีเงินเขาจะทำยังไงก็ได้กับการเลือกกับการเอ่อโดนปล้นอำนาจครั้งนี้แต่คนที่จะเดือดร้อนที่สุดคือประชาชนคนไทยใช่ไหมคุณขุนทอง
อืม ครับ
อืมอันเนี้ย ถ้าเจ๊มองอ่ะเจ๊จะมองว่ามันคือปล้นคือการปล้นอำนาจประชาชน เป็นการรัฐประหารของรัชกาลที่สิบที่ปล้นอำนาจจากประชาชนคนไทยเพื่อไปเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการ มันเป็นลมหายใจระยะสุดท้ายอ่ะของชายแก่ดมกาวบ้ากามคนนี้ที่จะแสดงศักยภาพออกมา ทีนี้ เราก็มามองกันถึงเรื่องกฎแห่งกรรม ใครก็ตามที่เบียดเบียน เอ่อที่เบียดเบียนมนุษย์เบียดเบียนสัตว์ในโลกนี้ทุกคนจะมีกรรมเป็นของตัวเองแล้วก็จะมีกฎแห่งกรรม เอ่อคุณขุนทองรู้จักอีทอมไหมอีทอมขาทางอ่ะ
ครับครับครับอีขี้ห้าโล
มันใช่อีขี้ห้าโลเนี่ย
ผมไม่หวีหวีไม่ล้าง
มันดูดเลือดดูดเนื้อคนไทยมากี่สิบปี
อืม
มันดูดเลือดคนไทยมากี่สิบปี มันดูดมาทั้งชีวิตของมันตั้งแต่มันคิดว่ามันทำทำบุญกับเลือดมันดูดเลือดมาตลอดคุณขุนทองสังเกตไหมว่าสภาพมันตอนนี้เวลามันเดินน่ะมันเหมือนผีตายซากไหม
อืม เออมันก็ป่วยอยู่ป่วยอยู่มันก็เป็นมีหลายโรคอยู่
เออเนี่ยคือใช่ใช่ใช่นี่แหละคือผลของการดูด ของการดูดเลือด ออกไปจากคนไทยกินเลือดกินเนื้อคนไทย
อืม
แล้วอย่างกรณีของไอ้หอยเนี่ย เอาเปรียบประชาชนทุกอย่าง นะใช้ภาษีไปในทางกามารมณ์
อืม
ถ้าให้มองด้วยตาเนื้อตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันจะมีลึกลับซับซ้อนอะไรกับลูกมันเราไม่รู้แต่ลูกเข้าวังไม่ได้ ตายก็ไม่ฝังยังก็ไม่เลี้ยง
อืม
ลูกลูกที่หมายมั่นปั้นมือก็ตายแบบไม่รู้สติ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะประกาศได้ยังไม่สามารถที่จะขยับทำอะไรได้เลยในรั้วในวังตอนนี้
อืม
ถ้าให้ถ้าให้เจ๊คิดเนี่ยนะเจ๊คิดว่ามันไม่กล้าเอาลูกมันเข้าวังแม้กระทั่งไอ้อ้นเพราะมันกลัวโมเดลเนปาลคือยิงแม่งตายหมดเลยทั้งราชวงศ์ อืมซึ่งเราก็อยากให้เกิดตรงนั้นนะมันถึงไม่เอาลูกมันเข้าวังอ่ะขนาดเที่ยวที่แล้วที่ลูกมันมาแล้วปีนเข้าไปในวังอ่ะมันยังโดนโดนแมวข่วนออกมามาออกว่าบอกว่าเป็นแมวข่วนจริงๆแล้วเขาห้ามไม่ให้มันเข้าวัง
อืม
เนี่ย มันก็มันก็คือเวรกรรมอ่ะเวรกรรมที่ทำกับคนไทยอ่ะ ถามว่าเงินเนี่ยเอาไปอะไรนักหนากินก็กินไม่หมด เอาไปทำอะไร เนี่ยมันมันคือมันมาสู่คือทั้งตระกูลเนี้ยมันมาสูบเลือดสูบเนื้อคนไทยมีเด็กๆถามว่าทำไมเขารวยแบบนี้ทั้งๆที่ไปอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีกระเป๋ามาคนละใบ เพื่อที่จะมาขึ้นครองราชย์ตรงนี้เอาก็เงินคนไทยไงที่เขาสูบเลือดสูบเนื้อไปอ่ะ
อืม
แล้วดูซิว่าชีวิต ชีวิตครอบครัวเขาไม่ได้มีความสุขเลยแม้กระทั่งอีปทูคอหัก เดินก็งกงกเงินเงินทั้งทั้งที่คน คนที่มีเงินระดับเนี้ยเขาน่าจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ถูกไหม
ครับ
ด้วยเงินตาด้วยทรัพย์สินด้วยเงินทองที่เขาจะสามารถมาบำรุงร่างกายของเขาด้วยยาด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ดูแต่ละคนที่เดิน ไม่มีความสมบูรณ์ในชีวิตเลย
สภาพ
แม้กระทั่งเรื่องใช่สภาพ
อืม
เพราะฉะนั้น ก็จะมาปลอบคนไทยว่าฝ่ายประชาธิปไตยว่าเอาละในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย เราใจเย็นกันเนาะเราต่อสู้กันต่อยังไงเราก็ไม่ถอย
อืม
ยังไงเราก็จะจับมือกันไปแบบนี้เราทำอะไรได้เราก็ทำ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้หนูเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกกลด่าจะถูกจะถูกอะไรหลายๆอย่างอะไรหลายๆอย่างแล้วยิ่งพฤติกรรมแบบนี้คนไทยเขารู้นะว่าสาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากอะไรสาเหตุก็มาจากไอ้กษัตริย์บ้ากามนั่นแหละ แล้วดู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 เมียมันแต่ละตัวแต่ละองค์อ่ะมีเหรอมีเหรอที่จะไม่กัดกัน
อืม
ใช่ไหมอีกคนนึงแต่งตัวแข่งอย่างนี้อีกคนนึงก็แต่งตัวแข่งอย่างนี้อีกคนนึงก็แต่งตัวแข่งกันแบบนี้มันต้องมีกระทบกระทั่งกันคุณขุนทอง
อืม อืม
แล้วโดยโดยศักยภาพการมีเซ็กของไอ้หอยเนี่ยไอ้หอยไม่สามารถที่จะเอากับเมียได้ทุกคนแล้วตอนนี้ ผู้ชายอายุเจ็ดสิบกว่าเออแล้วมีเหรอผู้หญิงที่เป็นเมียมันอายุสามสี่สิบเนี่ยจะอดทนรอน้ำกามจากมันเป็นไปไม่ได้
อืมไอ้คอกอย่ายิ้มไอ้เหี้ย
ใช่ไหม เออมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีอะไรซ่อนลับอยู่ในค่ายหีทองคำของมันอยู่ในวังหีทองคำของมันแน่นอน
เออเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับ
เพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นแหละว่าไอ้ความลับที่ซ่อนไว้เนี่ยมันคืออะไร มันจะเปิดเผยออกมาก็ต่อเมื่อมันตาย ใช่ไหมแล้วเจ๊ไม่เชื่อว่าถ้ามันตายปั๊บเนี่ยไอ้บรรดาเมียเมียของมันที่ร่ำรวยแล้วแต่งตั้งกินภาษีประชาชนของมันมาเนี่ยจะซื่อตรงต่อมันแล้วตายตามเป็นไปไม่ได้มันต้องหาผัวใหม่แน่นอน
อืม
เจ๊เคยเห็นคนมีเงินนะที่ใกล้ตายอ่ะเขาทำแต่คนนี้เขาทำมาหากินมาด้วยตัวเองเขาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเชือดหมู พอเขาเชือดหมูเสร็จเนี่ยเขาก็จะดื่มเลือด ที่ที่เขาเชือดหยดลงมาแล้วเขาก็กินเขาก็ดื่มเขาทำอย่างเงี้ยทุกวันเชือดหมูทุกวันสุดท้ายพอเขาแก่ตัวลงเนี่ยเขาเป็นมะเร็งในเม็ดเลือด
อืม
พอเขาเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดเนี่ยเขาก็ตะเวนรักษาแล้วด้วยความที่เขามีเงินน่ะเขาไม่อยากตายคุณขุนทองรู้ไหมเขาทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงครับ
พอเขากลับมาจากหาหมอ เขาเอาทองเอาหยองเอาสมบัติที่เขาเก็บสะสมไว้เนี่ยเขาเอามาใส่ตัวเขาเหมือนคนคลั่งว่าเขาจะ เขาจะไม่อยากจากกับทรัพย์สมบัติตรงนี้ไป แต่เวรกรรมมันก็คือเวรกรรมคนเราก็เป็นกฎไปตามกรรมคือต้องตายถูกไหม
อืม
พอเขาตายได้ไม่ถึงปีเมียเขาก็มีผัวใหม่
อืม
ซึ่งเมียเขาตอนที่มีผัวใหม่ตอนนั้นอายุประมาณสี่สิบกว่าๆไม่ถึงห้าสิบ
อืม
แล้วถามว่าอย่างไอ้หอยเนี่ยเมียอายุสามสี่สิบเนี่ย เขาเขาจะจะไม่มีผัวใหม่เหรอซึ่งตอนนั้นนะเวรกรรมมันก็จะลันกันขึ้นมาแล้วเจ๊ก็ไม่เชื่อว่าคนไทยจะยอมรับกับกษัตริย์ ที่สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ได้อันนี้เราไม่ได้เหยียดเด็กเอ๋อเราไม่ได้เหยียดเด็กที่มีปัญหาทางสมองแต่เจ๊เชื่อว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม
เด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาอนาคตที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็การแข่งขันกับต่างประเทศการแข่งขันกับโลกเนี่ยเขาจะยอมรับความคิดของคนที่ไม่มีมันสมองไม่ได้ มันจะต้องไปเป็นกฎไปตามกรรมโลกอนาคตมันต้องเข้ามาแทนที่โลกปัจจุบันกับอดีต
อืม
เพราะฉะนั้นกำลังใจพวกเราให้กลับมาแล้วก็ต่อสู้ต่อไปคอยมองคอยสังเกตว่า คนพวกนี้จะทำอะไร คอยดูเราก็ปกป้องในสิ่งที่เราพอจะปกป้องได้แต่อันไหนที่เกินเหนือเกินความสามารถเนี่ย ก็เราปกป้องไม่ได้เราก็ดูแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะทำบุญที่ไหนสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่สาปแช่งคนพวกนี้ ตามหลักโบราณสาปแช่งไปเรื่อยๆสาปแช่งไปเรื่อยๆเจ๊เชื่อว่ามันมันไม่เกินสองสามปีนี้หรอกเดี๋ยวมันต้องแพ้ภัยตัวเองเพราะตอนนี้เศรษฐกิจไทยมันไปไม่ไหวแล้วคนที่จะมาบริหารประเทศแล้วไม่มีความรู้ในเรื่องค้าขายหาเงินต่างประเทศเข้ามาเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะสิ่งที่มันทำกันอยู่ตอนนี้มีแต่สูบเลือดสูบเนื้อคนไทยไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะสแกมเมอร์ บ่อนหวยบ่อนซ่องเออเจ๊ก็ด่าด่าคนที่ขายเสียงไปเนี่ยนะเจ๊ก็บอกว่าโหพวกมึงเนี่ยเนาะแม่งสมัยก่อนเนี้ยด้วยด้วยวัฒนธรรมเนี่ยกูเคยดูถูกกะหรี่นะขายหีกินแต่กูว่าตอนนี้พวกขายหีกินเนี่ยเป็นนางฟ้าว่าพวกมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ยเลวเลวยิ่งกว่าเลวเลวยิ่งกว่าพวกกะหรี่ที่ขายหีกินอีก
อืม คิดมากนะอาจจะเป็นค่าเสียเวลาก็ได้แหม
ตอนนี้กูมี ไม
เออ่
เจ๊บางทีแบบ คุณขุนทอง
อืม
บางทีก็โมโหนะและไอ้คนที่รับเงินมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเงินนะมันมีเงินมันก็รับนะเงินพันหนึ่งเนี่ย
เหรออืม
ใช่ป่ะเออ ไอ้พวกเศรษฐีเนี่ยไอ้แหมมันมีเงินค้าขายวันละหมื่นวันละแสนนะมันยังรับมาเนี่ยคิดดูสิ แล้วมันก็ไปขายเสียงมันน่าเจ็บใจไหมล่ะอืมอันนี้ในมุมมองของเจ๊นะแต่ถ้าไอ้คนจนๆที่หาเช้ากินข้ามค่าแรงวันละสองสามร้อยรับมาเนี่ยเออเจ๊ให้อภัย
อืม
เออเจ๊ให้อภัยเจ๊ก็เลยบอกว่ามึงกูจะแช่งไว้เลยนะไอ้พวกรับเงินขายเสียงมาเนี่ยที่มีกินมีใช้อยู่แล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะกูแช่งให้แม่งผัวมันมีเมียน้อย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยกูจะแช่งให้แม่งไม่แข็งให้ควยมันไม่แข็ง คือเราเราบางทีเราเรามองเห็นเนี่ยเราเราเจ็บปวดไงเราเจ็บปวดกับกับความรู้สึกของเราที่ทำไมคนไทยไม่ต่อต้านทำไมคนไทยต้องยอมเป็นฝุ่นใต้ตีน
อืม
ทำไมคนไทยต้องยอมกับสิ่งเหล่านี้แล้วยิ่งเห็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่รู้เห็นเป็นใจคือการการเลือกตั้งครั้งนี้คุณขุนทองมันเป็นการโกงที่น่ารังเกียจมันเป็นการโกงที่
อืม
สุดๆน่ะมันมันเป็นการโกงที่อุบาทอ่ะใช้คำว่าอุบาทก็ได้เศษมันสะทุนนะเนาะเราก็ไม่รู้จะด่ายังไงแล้วเนี่ยเออพูดขึ้นมาก็อารมณ์ขึ้นเนาะอืมให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจนักต่อสู้ทุกคน
เออเออเออ
ก็ให้กำลังใจตัวเองด้วย
เช่นการรักษาพระวรากายด้วยธิดาโบเบ
ให้กำลังใจคุณ ก
เออ็
ก็รักษาพระวรกายอยู่ก็ไปหาหมอตามนัดตลอดแล้วก็กินยาคือตอนนี้เจ๊ต้องเจ๊ต้องใช้ยาประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาทแต่ก็เออ้โชคดีตรงที่ว่า
เออดีมากอืม โอ
ก็ไปรับยาสามเดือนทีนึงก็สี่หมื่นกว่าบาท ทั้งยาหัวใจแล้วก็ทั้งยาเบาหวานทุกทุกยาตอนนี้ก็ออกกำลังกายแล้วก็กินยาดูแลตัวเองก็ถึงบอกกับคุณขุนทองว่า
อ๋อ ก็เพราะมึงด่าสถาบันกษัตริย์ยังไงมึงถึงเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยสลิมก็บอกอย่างนี้นะที่มันแอบฟังอยู่เนี่ย
ดูแลตัวเอง ไม่จริง อ่า ช่างมันเถอะอ่าด่าสถาบันกษัตริย์และเจ็บป่วยก็ช่างมันเจ็บป่วยก็รักษาตัวไปแต่ขอให้ได้ด่าเออเพราะมันชั่วจริงๆมันเลวจริงๆมันเอาเปรียบประชาชนจริงๆจะให้เราพูดยังไงในเมื่อเราเอาเรื่องจริงมาพูดน่ะเออให้กำลังใจทุกคนแล้วคุณขุนทองอย่าลืมอย่าลืมส่งหลังไมค์มาให้เจด้วยพรุ่งนี้เจจะได้จัดการให้เรียบร้อยเท่าไหร่ก็ช่วยๆกันไปก่อนนะคะ
เออ เออ ครับผมครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าโอเคให้กำลังใจค่ะเป็นกำลังใจกับทุกคนค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านะครับ ดุเดือดพอสมควรนะครับกับ ธิดาโบเบนะครับนะฮะเจโบเบนะ